และนี่คือ Aprilia SRGT 200 Replica รถสกูตเตอร์ซุปเปอร์สปอร์ตที่ถูกถ่ายทอด DNA มาจากสนามแข่ง MotoGP จากรถ RSGP ได้จิตวิญญาณสนามแข่งส่งตรงสู่รถคันนี้ครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเจ้ารถคันนี้มันมีเสน่ห์น่าดึงดูดขนาดไหน
Full Review Aprilia SRGT 200 Replica การถ่ายทอดจิตวิญญาณรถแข่งระดับโลกจากสนามสู่ถนน ด้วยตำนานบทใหม่กับ Aprilia SRGT 200 Replica สกูตเตอร์สุดสปอร์ต มาพร้อมลวดลายกราฟิกใหม่ ส่งตรงความสุดจากรถแข่ง Aprilia RSGP ของรายการ MotoGP ผลงานจากทีมวิจัยและพัฒนาจากโรงงานที่ประเทศอิตาลี โรงงานแห่งเดียวกับที่พัฒนารถแข่ง Aprilia RSGP ที่มอบความหรูหราประสานความสปอร์ตสไตล์อิตาเลียนที่แท้จริง ชุด fairing ด้านหน้า 2 ชั้น สีดำด้านรอบคัน คาดลาย fairing ด้านข้างด้วยโลโก้ Aprilia ผสานกับลายกราฟิกสีแดงและม่วงตลอดทั้งคัน เติมแถบสีแดงที่ล้อหน้า และอีกหนึ่งจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของความสปอร์ตคือ ยางด้านหน้าและหลังเป็นแบบสปอร์ต ไม่ใช่ยางกึ่งอีกต่อไป เครื่องยนต์ i-Get 174.4 cc สูบเดียว 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ อัดแน่นไปด้วยพละกำลัง รีดแรงม้าได้มากถึง 17.6 HP พร้อมแรงบิดสูงสุด 16.5 นิวตันเมตร ติดตั้งระบบ Start and Stop System ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ แถมยังผ่านมาตรฐาน Euro 5 และตัวรถยังเบาเพียง 148 กิโลกรัมเท่านั้น รถคันนี้มาพร้อมกับล้อหน้าขนาด 14 นิ้วกับยาง 110/80 และหลัง 13 นิ้วกับยาง 130/70 แบบไม่มียางใน ในส่วนของระบบรองรับน้ำหนัก ด้านหน้าเป็นโช้ค telescopic จากโชว่าแกน 33 มิล มีระยะยุบมากถึง 120 มิล และด้านหลังโช้คคู่สปริงแบบใหม่ ระยะยุบ 102 มิล สามารถปรับค่า preload ได้ถึง 5 ระดับ ระยะ ground clearance ที่มีความสูงมากกว่าสกูตเตอร์ทั่วไปอยู่ที่ 175 มิลลิเมตร ชุดดิสเบรกหน้าขนาด 260 มิล พร้อมคาลิเปอร์ Nissin พร้อมระบบเบรก ABS และดิสหลังขนาด 220 มิล แถมยังเป็นสายถักทั้งหน้าและหลังมาให้จากโรงงาน เต็มเปี่ยมไปด้วยฟีเจอร์ต่างๆรอบคัน ชุดไฟส่องสว่าง Full LED และไฟ DRL ชุดไฟหน้า 3 ตาออกแบบตามสไตล์ Aprilia RSV4 ตามแบบฉบับของทางค่าย มีช่องชาร์จ USB ที่ด้านหน้าพร้อมช่องเก็บของ ถังน้ำมันความจุ 9 ลิตร ติดตั้งอยู่กลางตัวถังรถบริเวณที่วางเท้าด้านหน้า พร้อมช่องเติม
และนี่คือเติมน้ำมันอีกถังนึงนะครับ ถังแรกเราเติมมาจากในกรุงเทพแถวเส้นเลียบด่วนครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเมืองกาญครับ แต่ว่าเป็นเส้นบายพาสระยะทางที่วิ่งมาเนี่ยก็ร่วมๆ160-170 โลเหมือนกันนะ แต่ว่าเราไม่ได้วิ่งมาทางหลักนะ เราวิ่งทางรองเราวิ่งอ้อมมาเรื่อยๆ ประหยัดมากนะครับ 1 ถังเนี่ยได้ถึง 290 กิโลนะในคำนวณเอเวอเรสต์อ่ะ แต่ถ้าขับรอบตึงๆจริงอ่ะ 200 โลผมว่าสบายมาก
พักเท้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะนั่งตอนเดียวทรงสปอร์ต วัสดุเดียวที่ใช้กับในรถ RSV4 ช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่ความจุ 25 ลิตร และจอเรือนไมล์ LCD ปรับความสว่างอัตโนมัติ ในเรื่องของการขับขี่ใช้งานรอบนี้เราลองวิ่งทางไกลยาวไปกลับร่วม 400 กิโลเมตร ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขี่แล้วไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ถ้านั่งการขับขี่ปรับได้ตามสรีระของเราเอง ถ้าเมื่อยก็เพียงยืดขาออกไปเหยียบพักเท้าด้านหน้า เบาะนั่งปรับฟองน้ำให้มีความนิ่มมากขึ้น นั่งนานๆเนี่ยไม่รู้สึกเมื่อยแต่อย่างใด ระยะห่างแฮนด์ถึงผู้ขับขี่ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างลงตัว มีวงเลี้ยวที่แคบมาก จังหวะรถติดมันสามารถมุดซอกแซกได้อย่างคล่องตัว เพราะตำแหน่งแฮนด์และกระจกอยู่สูง เจ้าคันนี้เป็นรถสกูตเตอร์ที่มีความสูงกว่ารุ่นอื่น จึงทำให้มันเป็นรถที่ control ได้ง่าย ไม่ต้องพะวงเรื่องหลุม สามารถขับขี่ผ่านไปได้อย่างมั่นใจ บวกกับยางแบบสปอร์ตที่มีความหนึบทำให้เราเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ จะเข้าเร็วเข้าช้าก็ทำได้ดี ต้องบอกว่าเจ้ารถคันนี้มันมีดีที่ช่วงล่างจริงๆ ระยะยุบโช้คที่เยอะบางท่านคิดว่ามันอาจจะย้วย แต่แท้จริงนั้น มันกลับมีความหนึบอย่างเห็นได้ชัด บางจังหวะเจอหลุมกลางโค้ง คิดในใจว่าต้องมีอาการบั๊มหรือสับอย่างแน่นอน แต่ไม่เลย มันกลับพาเราผ่านไปได้อย่างสบาย ด้านเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่ามันมีกำลังพอมือ มีอัตราเร่งช่วงต้นกลางที่สนุกเร้าใจมาก เติมเบนมา มีรอบให้ใช้งานอยู่ตลอด ช่วงเร่งแซงทำได้มั่นใจไม่รอรอบ หรือแม้กระทั่งช่วงดันขึ้นเขาก็ทำได้ดีเกินคาด ถึงความเร็วสูงสุดจะล็อกไว้ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ได้เป็นผล หรือถ้าใครอยากได้เพิ่มสกิดนิดหน่อยจมไม่ได้ไม่ยาก ถือว่าการใช้งานทั่วไปมันคือรถที่ดีคันหนึ่งเลย ช่วงล่างหนึบ ยางหนึบ เครื่องมีรอบให้ใช้งานอยู่ตลอดเวลา ส่วนชิวหน้าที่ติดตั้งมาให้นั้น สามารถตัดลมปะทะได้เป็นอย่างดี แช่ยาวๆเนี่ยลมไม่อัดหน้า ไม่ต้องเกร็งคอสู้ แถมยังเว้าด้านข้างเพื่อรับลมเมื่อขับขี่ที่ความเร็วต่ำ ด้านอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้ เราวิ่งไปประมาณ 400 กิโลเมตร จากกรุงเทพไปถึงสันเขื่อนศรีนครินทร์ เมืองกาญเนี่ยเราใช้น้ำมันไปเพียงถังครึ่งเท่านั้นเอง คำนวณแล้วก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลต่อลิตร ทั้งนี้เราใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บิดหมดปอกตลอดทางแต่กลับประหยัดอันนี้สิ เหมาะสม
และก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการทดสอบใน session ของการท่องเที่ยวกับ Aprilia SR GT 200 Replica คันนี้ ต้องบอกว่าพอเขาเปลี่ยนเป็นยางเรียบมาให้เนี่ย ความยึดเกาะความเฉียบคมในการเข้าโค้งของเขาเนี่ย โอ้โห มีมาให้แบบ เต็ม 100% ครับ ถือว่าได้ DNA จากสนามแข่ง MotoGP มาเต็มพิกัดไม่ใช่แค่ว่าลายกราฟิกนะครับ การขับขี่ของเขาอารมณ์การขับขี่ตามคอนเซปต์ Be a Racer ตามสไตล์ของ Aprilia เนี่ย โอ้โห มันต้องบอกว่า พร้อมแข่งขันจริงๆ แล้ววันนี้เราทดสอบกันร่วม 400 กิโลเมตรนะครับ จากกรุงเทพมาเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย 200 โลนิดๆ ไปกับ 400 โลกว่าๆอัดกันแบบเต็มรูปแบบให้รู้กันไปเลยว่ามันจะขับขี่ดีขนาดไหน เป็นอะไรที่ ผมว่าโอเคนะ คือดีไซน์สปอร์ต ช่วงล่างสปอร์ต เข้าโค้งเฉียบคม และ มันไม่ใช่เพียงเท่านี้ เพราะว่ารถคันนี้มันมี DNA จากสนามแข่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันในรูปแบบของสนามครับ ในส่วนของ session นี้นะครับ เป็นการขับขี่รูปแบบสนามครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเจ้ารถคันนี้มันได้ DNA จากสนามแข่งมามากน้อยเพียงใด ไปดูกันครับ
และเมื่อมันเป็นรถที่ได้ DNA มาจากสนามแข่ง มีหรือเราจะพลาดการขับขี่ในสนาม จัดการลงไปหวดกันแบบเต็มๆ สิ่งแรกที่ประทับใจเลย คงหนีไม่พ้นเรื่องความยึดเกาะของยาง สมแล้วกับที่เปลี่ยนมาใช้ยางสปอร์ต โค้งได้อย่างมั่นใจ ไม่กลัวลื่น
โอ้ผมคิดไว้แล้วว่า ถ้ามันเป็นยางเรียบเนี่ย มันจะต้องขี่ในสนามสนุกแน่นอน คิดไว้ไม่ผิดครับ พอเปลี่ยนยางเป็นยางเรียบปุ๊บ โอ้โห
อีกหนึ่งสิ่งคือช่วงล่างที่ให้ความ firm อย่างมาก เข้าช้าเข้าเร็ว เก็บรายละเอียดได้หมด ไม่ย้วยสักนิด ส่วนอัตราเร่งนั้นดีมาก เปิดคันเร่งออกจากโค้งรถดันออกได้ดีไม่รอ เมื่อหมอบหลบลม windshield ด้านหน้าไม่หลอกตา จังหวะเบรกก็มั่นใจได้เพราะมีระบบ ABS หน้าที่คอยช่วยเหลืออยู่กำเบรกหมดจนระบบทำงานก็ยังอยู่ในระยะที่เขาโค้งได้พอดี หรือถ้าใครอยากมันไปอีกขั้น เบรกหลังสไลด์เข้าโค้งไปเลยก็สามารถทำได้ และเมื่อใช้งานในสนาม การเบรกหนักๆหรือเบรกลากแบบยาวๆ ระบบสายถักนั้นช่วยได้เยอะ ไม่ทำให้เกิดอาการเบรก fade หรือเบรกหาย ทนความร้อนได้เยอะกว่า เพิ่มทั้งความมั่นใจและความปลอดภัยได้อีกขั้น เอาจริงๆผมคิดว่ารถสูงๆเนี่ยมันจะเข้าโค้งยาก แต่พอได้ลองขี่จริงแล้ว มันกลับเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ แบนรถได้เยอะกว่าสกูตเตอร์ทั่วไป ตำแหน่งขาตั้งคู่หลบมุมมาให้เยอะพอสมควร การพลิกรถแต่ละครั้งก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องดึงรถมาก ตัวรถมีความเบาไม่ขืนโค้ง ตำแหน่งของแฮนด์วางองศามาให้ใช้งานได้ง่ายกับการขับขี่ทุกประเภท หน้ารถสูงก็จริง แต่เมื่ออยู่ในโค้งที่มีความเร็ว มันกลับมีความนิ่ง อันนี้ถือว่าดีมาก ทำให้เรามั่นใจแม้จะอยู่ในโค้ง เปิดคันเร่งออกจากโค้งได้รวดเร็วขึ้น เอาเป็นว่ามันขี่สนุกทั้งในและนอกสนามอย่างมาก ให้อารมณ์การขับขี่ที่แตกต่างจากรถสกูตเตอร์ทั่วไป เป็นรถที่บิดสนุกมือ กับช่วงล่างระดับพรีเมียม พร้อมฟีเจอร์ต่างๆ มากมายให้เราใช้งานได้สะดวก ใกล้ไกลพาเราไปได้หมด แถมเจ้าคันนี้ยังให้อารมณ์สปอร์ตขั้นสุด จอดตรงไหนก็ดึงดูดสายตา หล่อ เท่ พร้อมซิ่งแบบนี้ ราคาค่าตัวแค่ 149,900 บาทเองนะ ใครอยากเท่แบบไม่เหมือนใคร ต้องรีบจัดด่วนๆแล้วครับ Aprilia SR GT 200 Standard มีให้เลือก 3 สี Infinity Blue Aprilia Black Street Grey Aprilia SRGT 200 Sport มีให้เลือก 3 สี Street Gold Red Red Way Iridium Grey และ SRGT 200 Replica 1 สี GP Replica และตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นสุดเร้าใจ 1. เริ่มดาวน์0บาท ผ่อนเริ่มต้น 2,598 บาท 60 งวด เน้นย้ำว่าเป็นดอกเบี้ยแบบรายปี ดอกไม่บาน 2. Voucher 5,000 บาท เป็นส่วนลดเงินสด 3. Voucher 10,000 บาท สำหรับซื้ออุปกรณ์ตกแต่ง เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการกับสำนักแต่งรถ 10 แห่ง ที่เข้าร่วมแคมเปญเท่านั้น ไม่สามารถแลกคืนเป็นเงินสดได้ รายชื่อ 10 สำนักแต่งรถ 4. ฟรีประกันรถหาย จดทะเบียนและพรบมูลค่า 3,500 บาท 5. ฟรีค่าซ่อมบำรุงรักษา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร มูลค่า 5,220 บาท 6. Aprilia Welcome Kit มูลค่า 1,200 บาท 7. สติกเกอร์เซตหมายเลขนักแข่ง อเล็กซิส เอสปาการโรเบอร์ 41 และมาวลิก วินยาเลส เบอร์ 12 8. บัตรน้ำมัน PTT Privilege Card มูลค่า 3,000 บาท